ที่เห็นมีการซื้อขายของในตลาดแบบนี้เป็นเพราะว่าทุกคนยังต้องไปต่อยังต้องหารายได้รายวันค่ะบางคนบอกว่ายังไม่ได้ล้างบ้านด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำไฟก็ยังไม่พร้อมค่ะแม้จะมีน้ำไหลแต่ก็ยังไหลช้าแล้วก็ไม่เพียงพอกับการล้างทำความสะอาดค่ะ นี่คือบรรยากาศย่านตลาดสดพลาซ่าศูนย์กลางการค้าเมืองหาดใหญ่ค่ะถือว่าเป็นจัตุรัสของเทศบาลนครหาดใหญ่เลยค่ะปกติที่นี่จะมีการซื้อขายสินค้าทุกประเภทค่ะทั้งเสื้อผ้าของที่ระลึกเครื่องครัวจิปาถะตอนนี้น้ำลดไปประมาณ 4-5 วันแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังคงเต็มไปด้วยขยะซึ่งเป็นข้าวของเสียหายจากน้ำท่วมกองอยู่ริมถนนค่ะ ถัดออกไปด้านหลังจะเป็นตลาดสดค่ะซึ่งเป็นศูนย์กลางสินค้าจำพวกของสดผักเนื้อสัตว์ต่างๆทีมข่าวเข้าสำรวจบริเวณถนนมนตรี2ค่ะข้างอาคารตลาดพลาซ่าใหม่พบว่า ร้านค้าบางแห่งเริ่มเปิดขายสินค้าหลังน้ำลดแล้วค่ะ อย่างร้านขายขนมชื่อเยลลี่ที่เปิดมานานเกือบ50 ปีผ่านน้ำท่วมครั้งใหญ่มาแล้ว4 ครั้งเล่าว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักหนาค่ะข้าวของเสียหายทั้งหมดจึงเร่งเคลียร์ข้าวของและสั่งขนมล็อตใหม่เข้ามาเพื่อหวังขายหารายได้ต่อแต่ด้วยความไม่พร้อมของสาธารณูปโภคทั้งน้ำไฟฟ้าและยังมีกองขยะกองอยู่เต็มถนนทำให้ยังขายของไม่ได้ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงแรงก็หมดของก็หมด แล้วไม่มีมาเยียวยาไม่มีมาสอบถามไม่มีดูแล ตลอดเลย15 วันเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีอะไรมาปลอบใจไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลทุกอย่างเลยเราต้องดูแลตัวเองหมด เด็กเล็กก็ต้องส่งไปอยู่ชนบทอยู่กับยายอยู่กับแม่เฒ่า มีเด็กเล็ก3 คน คือไม่รู้จะทำไงอ่ะ
เสียหายหมดนะครับ
ไม่ต่างจากร้านค้าที่ตั้งอยู่ถัดไปค่ะเจ้าของร้านเครื่องครัวและของใช้เปิดร้านขายของทั้งที่ยังเปื้อนโคลนค่ะเพราะจนถึงตอนนี้น้ำไฟฟ้ายังไม่พร้อมแต่ยังต้องหารายได้เข้ามาเพื่อใช้จ่ายรายวันจึงใช้วิธีการขายสินค้าแบบลดราคาและบอกด้วยค่ะว่าตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกขอให้มีน้ำไฟใช้ก่อนจากนั้นค่อยคิดค่ะว่าจะเดินหน้ายังไงเพราะตอนนี้ก็อายุมากแล้วหากขายของได้ทั้งหมดก็คงไม่สั่งมาเพิ่มค่ะ
ไม่มีความคิดเลย ตอนนี้ระบายตรงนี้ไปก่อน คิดไม่ออก <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี จริง ๆ ก็น่าจะไม่มีกำลังทำแล้วนะ น่าจะหมดแล้วไม่ไหวอ่ะ หมดพลังก็แก่แล้วเนาะไม่ใช่เด็กๆยังสู้
คือหมดขายของล็อตนี้หมดอาจจะคิดดูก่อน
ต้องคิดต้องใช้คิดดูว่ามันเป็นยังไง มันจะฟื้นเมื่อไหร่อันนี้ทุกๆคนโดนหมดเลยอ่ะ ใครจะมาซื้อของเรานะ ตอนนี้ก็ซื้อหลังจากนั้นทุนก็ไม่มีลูกค้ายังจะไม่มีอีกนะ ลูกค้าก็ลำบากทุกคนอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนี้ <laughs> ขายให้ได้ตรงนี้ได้เงินมาใช้จ่ายก่อนใช้จ่ายรายวันนะ ที่จ้างลูกจ้างจ้างมาล้างวันนึงก็เป็นพันสองพันแล้ว ค่าจ้างอ่ะนี่ทั้งที่ไม่ได้อะไรทีต้องจ้างอ่ะ
ชาวบ้านและเจ้าของร้านค้าในย่านนี้จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามาจัดการเกี่ยวกับเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็เกิดกรณีมิเตอร์ไฟฟ้าลัดวงจรไปหลายแห่งแล้วด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังบอกว่าการจะกลับมาฟื้นตัวตอนนี้มองว่าอาจจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรืออาจจะกินไปเวลาไปจนถึงช่วงสงกรานต์ค่ะจึงจะสามารถกลับมาค้าขายได้เพราะตอนนี้ทั้งพ่อค้าและลูกค้าก็ยังไม่พร้อมทุกคนต่างได้รับผลกระทบทั้งหมดค่ะ
ปีใหม่เนี่ยน่าจะยากงานรื่นเริงมันคงจะจัดกันยากครับก็คืออาจจะเป็นจุดเล็กๆข้างนอกเมืองผมมองให้ถึงตรุษจีนปีหน้าช่วงกุมภา คือจะต้องมีการกระตุ้นแรงๆคืออย่างน้อยก็ต้องลบภาพ พวกนี้ออกไปก่อนแล้วก็คือ โดยพื้นฐานก็คือกลับไปที่ความสะอาดสาธารณูปโภคใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนจะมากินจะมาใช้ทุกคนก็ต้อง มีงานปุ๊บก็จะมีเงินถูกต้องไหมครับค่อยๆมาลื่นเริงสังสรรค์กันแต่ถ้าตราบใดที่ตรงนี้ยังช้าแล้วกว่าจะคืนทุนกันกว่าจะอะไรกันผมมองว่า เผลอๆสงกรานต์ก็ยังไม่ฟื้นนะครับผมพูดตรงๆจริงๆนะครับอันนี้คือผมพูดจากใจเลยนะครับคือผมก็ดูออกว่ามันจะเป็นไปได้ไงว่าที่ทุกคนจะเอาเงินมากินเที่ยวใช้เล่นกันในเมื่อทุกคนยังต้องซ่อมบ้านทุกคนยังต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกคนยังต้องกลับไปซื้อพื้นฐานคือหม้อหุงข้าวซื้อเครื่องเรียนให้ลูกนะครับผมซื้อเนี่ยดูโน้ตบุ๊กลูกผมเนี่ยครับนะครับเรียงรายกันเนี่ยทุกคนต้องเริ่มใหม่หมดนะครับเนี่ยผม
ค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือร้านค้าแห่งหนึ่งในย่านตลาดพลาซ่าค่ะตรงนี้เป็นร้านขายตาชั่งค่ะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในบ้านนะคะตอนนี้จะเห็นว่ายังทิ้งร่องรอยสภาพโคลนต่างๆยังให้เห็นชัดอยู่ค่ะแล้วก็มีการติดป้ายหน้าร้านว่าจะขายสินค้าในราคาพิเศษขายกันแบบนี้ล่ะค่ะยังไม่มีการล้างทำความสะอาดเพราะว่าน้ำไฟก็ยังไม่พร้อมค่ะเจ้าของร้านบอกว่าจำเป็นจะต้องขายออกเพื่อที่จะนำเงินมาหมุนนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะนอกจากที่บริเวณนี้จะเห็นได้ว่ายังคงมีขยะกองพะเนินทิ้งไว้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างเรียกร้องค่ะว่าขอให้ใครก็ได้มาเร่งจัดการขยะตรงนี้เพราะตอนนี้เขาทำได้แค่รอคอยแล้วก็มีการเปิดนำสินค้ามาขายตามริมถนนเท่านั้นค่ะ